สวัสดีครับ อยู่กับทีมงานพรมแดงนะครับคลิปนี้จะมาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งอาชีพนะครับ ที่ ลงทุนหน่อยนะครับกำไรดีนะครับ ผมอุปกรณ์ต่างๆนะครับ เตรียมง่ายจัดง่ายนะครับ ผมเป็นการแนะนำอาชีพนะครับ เพื่อพี่น้องนะครับ ที่มองหาอาชีพที่จะเฮ็ดนะครับ เป็นการขายของตลาดนัดนะครับผม ส่วนขายอย่างแน่นะครับ เดี๋ยวผมสิพาเบิ่งนะครับ หลักๆนะครับ อันนี้เป็นร้านของผมเองนะครับต้องบอกก่อนนะครับ ลงมือทำเองแล้วนะครับค่อยเดี๋ยวมาเฮ็ดเป็นคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ เป็นลูกชิ้นนึ่งนะครับ นี่นะครับผม ทุกไม้ห้าบาทนะครับ ต้องเว้าที่ไปที่มาก่อนเป็นอย่างคือต้องเลือกลูกชิ้นนึ่งนะครับ การนึ่งนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือตัดปัญหาเรื่อง นะครับ เรื่องทานเรื่อง เรื่องการใส่น้ำมันทอดจังซี่นะครับ ถ้าเป็นทอดก็อาจมีการใส่น้ำมันเก่า นะครับ ผมใส่น้ำมันเก่าก็บ่ปลอดภัยสำหรับผู้กินนะครับ ก็เลยเลือกเป็นนึ่งนะครับ ใกล้เคียงกับการเวฟนะครับ คล้ายๆลูกชิ้นที่เรากินอยู่ในเซเว่นจังซี่นะครับ การเลือกลูกชิ้นสำหรับนึ่งนะครับก็ง่ายๆนะครับ พยายามเอาที่มันเป็นฮอทดอกเป็นไส้กรอกนะครับ หลักๆก่อนนะครับ เป็นไส้กรอกนะครับ พวกไส้กรอกพวกหมูย่อนะครับ ไส้กรอกพวกชีสจังซี่นะครับ ผม แล้วก็จะมีเสริมเป็น น้ำอัดลมนะครับ นี่นะครับ เป็นขวดแบบนี้นะครับเราจะรับมาราคาเจ็ดบาทห้าสิบหรือแปดบาทนะครับ พอเข้ามาใส่กับแก้วสามสิบสองออนซ์แบบนี้นะครับ ก็สิได้ราคาแก้วละยี่สิบบาทนะครับ ผม นี่นะครับ ลักษณะร้านของเราก็จะมี สองอย่างนะครับน้ำอัดลมกับ ลูกชิ้นนึ่งนะครับ มีโต๊ะหัวแก๊ส อุปกรณ์หนึ่งนะครับ แล้วก็โฮม ถังน้ำแข็งไว้ใส่น้ำแข็งนะครับ ถังน้ำแข็งไว้ถ้าแช่ลูกชิ้นเฮ้านะครับ นี่นะครับผม น้ำขวดแนะนำให้แช่เย็นพร้อมนะครับนะครับ มันจะเพิ่มรสชาติ มันจะซ่าขึ้นนะครับ ลูกค้าก็จะ รู้ว่าร้านเขาแซงสินะครับ ก็จะ มีลูกค้าประจำแน่นอนนะครับ เพิ่มเป็นน้ำเปล่านะครับ อันนี้กำไรครึ่งต่อครึ่งนะครับ แพ็คละห้าสิบบาทนะครับมาขายขวดละสิบบาทนะครับ นี่นะครับถังน้ำแข็ง เป็นคลิปสั้นๆนะครับอัปเดตนะครับ ทางช่องของเรานะครับ ขอจบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผมฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ในเด้อนะครับผมส่วนในคลิปต่อไปนะครับจะแนะนำเป็นอาชีพอย่างนั้นนะครับฝาก ติดตามไว้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ